วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือเรื่อง ผมถูกเพื่อนที่เชื่อใจหลอกไปฆ่า โดยใช้กิฟต์สุ่มกาชาพาพวกพ้องเลเวล 9999 กลับมาล้างแค้นครับ แนวเรื่องจะเป็นแนวต่างโลก ล้างแค้น ดราม่า แอคชั่น เป็นหลักนะครับ การ์ตูนเรื่องนี้เป็นของทางค่าย Phoenix Next นะครับ ปัจจุบันมีถึงเล่มที่ 6 เรื่องย่อนะครับ ชุมนุมเผ่าพันธุ์เป็นกลุ่มนักผจญภัย ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกจาก 9 เผ่าพันธุ์ที่มีอยู่บนโลกนี้นะครับ โดยที่ตัวเอกของเราคือไลท์เด็กหนุ่มคนแบกของเผ่ามนุษย์นะครับ ถูกสมาชิกในกลุ่มอีก 8 คนทรยศและพยายามจะฆ่าเขา แต่ทว่าเขากลับรอดชีวิตมาได้ และหลบซ่อนตัวอยู่ในจุดที่ลึกที่สุดของดันเจี้ยนที่ชื่อนรก ดันเจี้ยนที่อันตรายที่สุดในโลกนี้นะครับ เขาคอยรวบรวมสมัครพรรคพวกเพื่อกลับมาแก้แค้น โดยการใช้กิฟต์กาชาไร้ขีดจำกัดของเขานะครับ โดยเรื่องราวในเล่มที่ 6 นี้เป็นการแก้แค้นของไลท์นะครับ กับหญิงเผ่าเอลฟ์ชื่อซาชานะครับ ที่อยู่ในกลุ่มชุมนุมเผ่าพันธุ์ในตอนที่พยายามจะสังหารไลท์นะครับ เป็นคนที่ยิงธนูปักเข้าที่ขาของไลท์ในตอนที่กำลังจะฆ่าเขานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาหนีนะครับ